นะครับของมวยยอดมวยเก่งจุด357ก็มีคุณผจญมูลสันนะครับนักชกเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี 1988 ที่กรุงโซลเกาหลีใต้นะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับ ชาติพิชิตสิทธิ์บางพระจันทร์คือสร้อยคอทองคำหนัก5 บาทไปแล้วนะครับคุณองอาจครับ
ก็ก่อนอื่นไปดูประวัติเลยครับคุณตุ้มครับระหว่างที่มวยกำลังไหว้ครูนี่ครับ
ค่ะ ค่ะเราเริ่มกันที่มุมแดงก่อนนะคะเมื่อกี้นี้สักครู่หนึ่งมุมแดงก็คือเพชรเอก ส.สุวรรณภักดีชื่อจริงเอกราชสอนพิชัยปัจจุบันอายุ 24 ปีเมื่อเช้าชั่งน้ำหนัก 126 ปอนด์ค่ะเป็นนักมวยที่เกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมวยมาทั้งหมด 189 ครั้งชนะ 147 ครั้งแพ้ 38 ครั้งเสมอ 4 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนชายเล็กศูนย์กีฬาวัดเกตที่เวทีมวยสยามผู้ฝึกสอนคือคุณสุรศักดิ์พิชิตศึกส่วนมุมน้ำเงินนะคะมุมน้ำเงินก็คือบัวขาว ป.ประมุขชื่อจริงสมบัติบัญชาเมธปัจจุบันอายุ 19 ปีค่ะเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักมา 127 ปอนด์ลดไป 1 ปอนด์นะคะสำหรับบัวขาว ป.ประมุขนี่เกิดที่จังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาทั้งหมด 76 ครั้งชนะ 61 ครั้งแพ้ 13 ครั้งเสมอ 2 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนศิลาต่อบางแสน แล้วก็ผู้ฝึกสอนคือคุณมอนเมืองเก่าค่ะเชิญคุณองอาจค่ะ
ครับนี่เป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยที่ว่างมาทางด้านบัวขาว ป.ประมุขวันนี้ <laughs> ได้มาออกเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ไหว้ครูลีลาสวยงามครับ วันนี้ลูกพี่มาเองครับกำนันแกหรือว่า คุณประมุขโรจนตันครับเป็นโปรโมเตอร์ของเวทีลุมพินีกำนันแกคนดังแห่งตำบลสาวชะโงกบางคล้าฉะเชิงเทราครับมีนักมวยในค่ายเยอะแยะทีเดียว ในขณะที่ฝ่ายแดงครับเพชรเอก ส.สุวรรณภักดีวันนี้ก็พี่ใหญ่ครับลูกพี่ของค่ายก็คือคุณสมพงษ์สุวรรณภักดีครับเป็น เจ้าของค่ายก็มานั่งเชียร์ หวังจะให้ว่านักมวยในค่ายนี่คว้าเข็มขัดกลับไปให้ได้ใครจะเป็นแชมป์ครับและเป็นแชมป์ของเวทีแห่งนี้มีเงินเดือนเดือนละ 5,000 ตราบเท่าที่เข็มขัดยังอยู่กับเอวครับรับไปเดือนละ 5,000
คุณอาจครับ
ครับ
เป็นเวทีมวยแห่งเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่เป็นแชมเปี้ยนและมีเงินเดือนกินจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ครับก็ถือว่าเป็นสวัสดิการมาไหว้ครูสวยงามครับนี่คือบัวขาว ป.ประมุขเนาะนาวสอนไปแล้ว ดอกแรกยังไม่ถูกเอามาดอกที่สอง <laughs> อาจจะเรียกพระรามนาวสอนก็ว่าได้ยิงตูมไปถูกไหมเพชรเอกหลบครับ เพชรเอกหลบไปอยู่ทางซ้ายก็ไม่โดนนี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ก็มาดูว่าออกเอาเข้าไปใกล้อีกนิดนึงเบียดเข้าไปหน่อย นี่แหละครับเพชรเอกก็ยืนหลบมาอยู่ข้างๆการไหว้ครูครับท่านผู้ชมถือได้ว่าเป็น เรื่องของการรำลึกครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาซึ่งนักมวยไทยทุกคนครับจะต้องมีการไหว้ครูครับก่อนขึ้นชกเป็นกติกาบังคับเอาไว้นะครับไม่ว่ามวยไทยหรือว่ามวยต่างประเทศที่ชก คำว่ามวยไทยจะต้องมีการไหว้ครูก่อนครับ ส่วนจะ ค่ายไหนจะไหว้ครูอย่างไรได้รับเสียงปรบมือลั่นเลยทีเดียวครับแม่นี่ก็น่าที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีครับแก่บรรดาหลายๆค่ายครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับคุณอาจครับเราต้องฝากหัวหน้าคณะไว้ด้วยเพราะว่านักมวยก่อนจะชกเนี่ย
มาดูกันครับ ครับ ครับ
จะต้องมีลีลาการไหว้ครูเพราะว่ารำลึกถึงครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชา
ครับ ครับ ครับ
และศิลปะไม้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติของเราเนี่ย
ครับ ครับ ก็จะอนุรักษ์การชกก็ต้องอนุรักษ์การไหว้ครูด้วยครับต้องเห็นความสำคัญตรงนี้ก็ มาดูครับมวยคู่นี้นี่เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งที่เวทีลุมพินีนะครับเพชรเอกเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแล้วก็เพชรเอกนี่ดีกรีนี่โอ้โหอดีตแชมเปี้ยนในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทราชดำเนินอดีตแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทมวยสยามอ้อมน้อยเคยเป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นเล็กลงไปในขณะที่ ดำมหาโหดครับ <laughs> คุณนกแลฝ่ายข้อมูลก็สื่อตั้งฉายาไว้บัวขาว ป.ประมุขครับแต่ชื่อนี่ตรงกันข้ามกับฉายาเลยครับนี่ฝ่ายน้ำเงินนี่บัวขาว วันนี้ที่เห็นมีขาวจั่วอยู่ก็คือกางเกงแล้วครับ ยกที่หนึ่งครับโอ้โหรูปร่างต่างกันเยอะเลยทีเดียวกรรมการวิทูลไพรอนันต์ครับบนเวทีส่วนด้านล่างนั้นก็มีประภัยประเทศสนธยาไพรอนันต์แล้วก็ปิยะเหลงสุดใจครับ
คุณอาจครับ มวยชิงแชมป์หรือว่าป้องกันแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยหรือว่าทั่วๆไปแล้วนี่จะต้องมีสักขีพยาน
ครับ
ของการชกชิงแชมเปี้ยนวันนี้มี2ท่านนะครับ
ครับ
มีคุณบุญเชิญเจริญผลจากวิทยุจส1นะครับ
ครับ
แล้วก็ชาญยุทธลีลารุจีวงศ์หรือว่าเสือเหลืองประชาสัมพันธ์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ
ครับสักขีพยานด้านสื่อมวลชนก็ถือว่า เป็นผู้ที่ช่วยดูแลในเรื่องของการให้คะแนนจะรวมถูกต้องไหมเป็นอย่างไรนะครับก็จะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนหน้าที่กันไปครับจากสื่อมวลชนหลายๆสำนักนะครับ ก็ขอขอบคุณในความร่วมมือของบรรดาสื่อมวลชนเอาไว้ตรงนี้ครั้งหนึ่ง ยกแรกครับของมวยคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยเพชรเอก ส.สุวรรณภักดีฝ่ายแดงครับ ส่วนน้ำเงินนั้นก็คือบัวขาว ป.ประมุขครับผิวเข้มสูงใหญ่ครับ วันนี้ผู้จัดการหัวหน้าคณะนี่มาดูเองทั้งคู่ <laughs> แล้วก็ถือได้ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการแล้วครับ อุ้ยแข้งเพชรเอกนี่ชกเป็นเจ้าประจำที่เวทีแห่งนี้บ่อยครับแฟนๆนี่คุ้นหน้าคุ้นตาดีแข้งหนักครับ แต่ว่าบัวขาววันนี้มีดีอะไรมาทางด้านกำนันแกยังไม่ยอมเปิดเผยบอกว่า <laughs> เดี๋ยวพี่คอยดูบนเวทีก็แล้วกัน ปกตินี่เป็นยังไงฮะทางด้านบัวขาวคุณสมิงขาว
แม่บัวขาวในช่วงหลังๆมานี่พูดถึงว่ากระดูกชั่วโมงแล้วนี่เป็นมวยรุ่นใหม่นะคุณองอาจครับ
ครับ
เป็นมวยรุ่นใหม่ที่ร่างกายดีแล้วก็ชกแต่ละครั้งนี่ห้าวหาญแฟนมวยชื่นชอบมากเลยทีเดียวแต่วันนี้นะครับคุณองอาจครับฝ่ายแดงเนี่ยเพชรเอกส.สุวรรณภักดีเนี่ยวันนี้ลูกพี่ใหญ่เรียกว่าพี่เอื้อใหญ่เลยก็คืออัยการสมพงษ์สุวรรณภักดี
ครับ ครับ
ซึ่งมาเองเลยวันนี้
ปกติท่านก็ไม่ค่อยได้ออกงานออกการเท่าไหร่ครับในเรื่องของเวทีมวยนะครับก็ทำงานด้าน
ครับ
ที่ประกอบธุรกิจไปนะครับ วันนี้มาเองแหมวันเสาร์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
พูดถึงว่าเพชรเอกนี่มีน้องชายชกอยู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอยู่ตลอดก็คืออิสระสอนพิชัย
ครับ ใช่ครับ
น้องชายของเพชรเอกครับ
เป็นมวยประเภทแข้งหนักครับ แต่ว่าแข้งหนักเจอกับน้ำเลี้ยงดีอย่างบัวขาวโอ้โห บัวขาวนี่หนักแล้วก็ใหญ่ครับ โอ้โหนี่น้ำหนักที่ทำมาถือว่า ได้กันแล้วครับ บัวขาวมา126ปอนด์ครึ่งเมื่อเช้าก็ลดครึ่งหนึ่งครับ เตรียมตัวมาดีครับน้ำเลี้ยงนี่ไม่ต้องพูดถึงทั้งสองค่าย ขึ้นอยู่กับว่าใครจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีได้ดีกว่ากันนะครับ ประสบการณ์เก๋ากึกทั้งคู่ จังหวะครับ ต้องใจเย็นนิดนึงท่านผู้ชมครับ มวยอย่างนี้ครับ อาจจะไม่เร่าร้อนเหมือน3คู่ที่ผ่านมาแต่ว่าให้ดูกันศิลปะล้วนๆแข้งขวาหมดยกที่1ครับ
ท่านผู้ชมกำลังชมรายการศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะทางช่อง 3 และนี่ก็ผ่านไปยกแรกแล้วนะคะยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงฆ่าหญ้าร้ายตายเรียบจากบริษัทปอเคมีเทคพยาแรดสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชายผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ มีจำหน่ายที่ร้านขายยาทุกสาขาหรือหาซื้อได้ตามห้างเซ็นทรัลบิ๊กซีคาฟูวิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบยอดรักสลักใจวันที่ 20 พบธานีอินทรเทพ 25 พบอาภาพรนครสวรรค์ค่ะกรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 5 พบกับคาเฟ่รูปแบบใหม่นักร้องสาวสวยวัยรุ่นแต่งกายเซ็กซี่คาราโอเกะเครื่องเสียงชั้นเยี่ยมที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 5 ค่ะ
เอาละครับ มาดูยกที่2ครับเพชรเอกส.สุวรรณภักดีฝ่ายแดงบัวขาว ป.ประมุขฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นการชิงแชมเปี้ยนในรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับยกแรกก็ยังไม่มีอะไรกันมากมายเท่าไหร่แต่ว่าทั้งคู่ พร้อมครับเตรียมพร้อมมา 100% เลยทีเดียว
ไปบนเวทีนะครับตอนนี้ มาดูว่าดาวโรจน์ดวงใหม่ บัวขาวนะครับป.ประมุขวันนี้กำนันแก้ประมุขโรจนตัน พามาเองเลย อยู่ที่ว่าร่องแข้งขวาของบัวขาวนี่จะแก้ได้หรือเปล่าเพราะว่าเพชรเอกนี่ขวาล้วนๆนะครับคุณลุงอาจครับ
ถ้าวันนี้ กันแข้งไม่ได้หรือว่า หลบไม่พ้นก็ลำบากครับทางด้านบัวขาว อย่างที่รู้ๆว่าโอ้โหเพชรเอกนี่ตัวเล็กแต่ว่าแข้งหนักเหลือเกิน เตี้ยกว่าเยอะครับ อุ้ยจังหวะเพราะว่าเพชรเอกนี่เวลาจังหวะแกออกแข้งนี่เหวี่ยงสะโพกมาครับใส่ไปทั้งสะโพกมีแรงส่งนี่ ตูมเข้าไปอีกทีหนึ่งอย่างนี้ครับนอกจากเข้าลำตัวแล้วยังเข้าตา บัวขาวก็ไม่ธรรมดา ขึ้นอยู่กับจังหวะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ แล้วก็หัวใจเสริมเข้าไปอีกหน่อย
แน่นอนนะครับคุณองอาจครับต้องเสริมใจเสริมใยเหล็ก และต้องไม่อยู่ในระยะแข้งของบัวขาวไม่ต้องอยู่ในระยะแข้งของเพชรเอกโดยบัวขาวต้องบี้ต้องติดตลอดด้วยนะครับ
คือเดินต้องเดินจริงๆครับประเภทยึกยักยึกยักนี่แหมเข้าร่องเท้าครับ ภาษาง่ายๆก็คือเข้าร่องตีนของ ทางด้านเพชรเอกละ สถานการณ์ของเพชรเอกนี่เราเห็นมาหลายโอ้โหโดนแล้วมีอาการครับโอ้ยขาพันเลยทีเดียวจะแตกหรือเปล่ายังเห็นไม่ชัด มาแอนตาซิน
เข็มละ500เข็มละ500 บาทนะครับ แอนตาซินมาลูกนี้แตกหรือเปล่านะครับเดินเต็มๆเลยถ้าโดนกระโดงคางนี่มีสิทธิ์จะเรียบร้อยด้วยนะครับคุณอาจครับ
มา โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ มาบัวขาวนี่แกนิ่งเหลือเกินครับ ยังครับยังหนังเหนียวอยู่ มาจะโดนที่โหนกแก้มมั้งรู้สึกว่า ถึงกับเป๋เลยทีเดียวขาสั่น ตูมมาเรียกขึ้นอ้าวแล้วประเภทคนละทีนี่ครับเห็นกันชัดๆแม่ไม้มวยไทยครับโดยเฉพาะลูกเตะ มาเล่นกันเนื้อเนื้อครับ ไม่ต้องมีอะไรบังละ บัวขาวยังคงเบียดเข้ามา เรื่อยๆครับมาดยังนิ่งอยู่ เพชรเอกก็ต้องอาศัยจังหวะลูกยาวครับฉาบฉวยประสบการณ์จะช่วยได้ไหม แม่แต่อย่าลืมว่าเพชรเอกนี่เป็นมวยที่ แก้ไขสถานการณ์เก่งนะครับในช่วงท้ายๆแต่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรหมดยกที่2ครับ ครู่นี้ครับทางด้านเพชรเอกโดนศอกครับเผลอเพลินไปนิดหนึ่งสะบัดตูมเดียว นะครับนี่ตอนนี้แลกแข้งกันอยู่ครับแม่ศอกของบัวขาวนี่เผลอไม่ได้ครับ โดนครับถึงกับมีอาการซึมทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวก็มาดูกันครับว่ายกที่3จะเป็นอย่างไรเชิญคุณตุ้มครับ
ค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปะมวยไทย เครื่องทำน้ำแข็งนิวตันมอบเงินสด 3,000 บาท แก่นักมวยที่ชนะน็อกยกใดก็ได้นภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษมซอย 63 หรือซอยวัดม่วงบริการอาหารทะเลสดกุ้งหอยปูปลาอย่าลืมไปนภาลัยซีฟู้ดค่ะ
มาชมกันต่อยก3เป็นมวยคู่เอกวันนี้ในศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เป็นการชกป้องกันแชมป์ของฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงคือเพชรเอกน้ำเงินบัวขาวดาวโรจน์ดวงใหม่ ผิวคล้ำเพชรเอก ขวายังไม่เข้ามาวันนี้มาทรงนี้เลยโดนศอกเต็มเปาเลยนะครับ แโดนลูกนี้ ทัดมาลาไปทีหนึ่งเพชรเอกทำท่าพังงานะครับคุณองอาจครับ
เจอเข้าไปงอนแง่นงอนแง่นครับได้ใหญ่ครับทางด้านบัวขาวนี่แต่ว่าลูกแข้งจะออกฤทธิ์หรือยังโอ้โหแต่ว่าวันนี้ลำบากหน่อยครับเพราะบัวขาวนี่หนากว่าใหญ่กว่าเยอะทีเดียว เพชรเอกจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับ บัวขาวบี้ติดแทงเข่า เอาละครับดันกันมาดันมาติดเชือกแล้วก็เหน็บเข่าไปเรื่อยๆ เพชรเอกต้องเร่งอีกนิดนึงโดนเข่าไปอีกทีนึงครับจิ้มไปแล้วแฟนๆโอ้โหโอ้โหทีเดียว โอ้โห ครั้งที่แล้วทางด้านเพชรเอกก็สถานการณ์เสียเปรียบชายเล็กนะครับแต่ว่าไปพลิกเตะได้ 4-5 ชาติในยกสุดท้ายกลับมาชนะครับ เที่ยวนี้จะเป็นอย่างไร บัวขาวเคยแพ้มาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ขอล้างตามีเข็มขัดเดิมพันเป็นแชมป์เป็นเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันครับโอ้ยเลื่อนแข้งมา เอาละครับบัวขาวใช้แผนบี้ติดครับคุณสมิงขาว
มาต้องเบียดต้องเดินแล้วนะครับ อาศัยร่างกายหนุ่มด้วย มาเดินเลยตัวใหญ่ใจกล้ามาแรง แข้งขวาของเพชรเอกยังทำงานไม่ได้ชัดเจนเอาลูกนี้ลูกแก้นะครับลูกแก้ของ บัวขาวเลยโต้ตลอดเดินอีก มารูปร่างวันนี้ปึกเลยนะครับร่างกายดีเหลือเกินบัวขาวเพชรเอกคอยโต้
อย่างที่ว่ากันไว้นะครับว่าต้องบี้ติดครับถ้าอยู่ระยะแข้งนี่ลำบากเพราะฉะนั้นเข้าวงในไว้ก่อนใกล้ตัวจิ้มเข่าแทงเข่าอยู่ห่างเป็นโดนแข้งอุ้ย นี่แหละครับ ต้องติดจริงๆครับ ถ้าชกกับเพชรเอกนี่ ตีโอ้โหดอกนี้อ้าวเพชรเอกโต้มาจิ้มมาอีกทีหนึ่ง เอาละครับบัวขาวแกบี้ กำนันแกบอกว่าให้บี้ให้ติดครับโอ้โหทำสองมือประสานประกบกันเลยครับบอกให้ติดเดินติดครับติดเข้าไปอีกทีหนึ่ง อ้าวเพชรเอกโอ้โหยกนี้ ยืนรับเยอะครับ บัวขาวแทง ลูกแข้งเบิ้ลมาเนี่ยเพชรเอกจะได้ลูกชัดเจนตรงนี้ครับแต่ว่าบัวขาวแทงครับเด้งไปเลยทีเดียว
แม่ไม่มีช่องให้เตะเยอะ เตะและโดนปล้ำเลยนะครับบัวขาวเดินบี้เดินอัดเดินติดตลอดเอ้าแทง มาดูพอเข้าก่อนแล้วนี่ทรงโตเห็นเลยนะครับ กรรมการวิทูลแพรนันท์ มาเพชรเอก โต้ขวา แข้งขวายังจับทางไม่ได้คุณองอาจครับ
หมดยกที่3ครับ ต้องบี้ สถานการณ์ในยกที่3นั่นก็โอ้โหเรียกได้ว่าทางด้านบัวขาวใช้แผนเดินบี้ติดครับแล้วก็ปล้ำแทงเข่าทางด้านเพชรเอกฝ่ายแดงนี่เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาแต่ว่าปลายยกมาเรียกคืนได้ครับคุณสมิงขาวด้วยลูกแข้งซ้ายขวานั่นแหละ
ครับเพราะว่าบัวขาวนี่ วันนี้มีแผนการชกมาดีเลยทีเดียวเพราะว่าเดินติดเดินอัดเดินบี้ตลอดไม่มีช่องให้กับเพชรเอกได้เตะเลยนะครับ
ครับ ครับ เอาละครับยังเหลืออีก2ยกยกนี้ยกที่4ครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้านักกอล์ฟเชิญทดสอบฝีมือกอล์ฟที่สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทราค่ะลีโตนัสหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องมีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กและกระป๋องพลาสติกมีกลิ่นหอมสัญลักษณ์โลโก้จำง่ายๆรูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลืองค่ะ
ยกที่4ครับบัวขาว ป.ประมุขฝ่ายน้ำเงินออกมาเดินเลย แล้วก็เพชรเอก ส.สุวรรณภักดีฝ่ายแดงครับเป็นการชิงแชมเปี้ยน ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นเฟเธอร์เวทครับโอ้โห นี่แหละครับไม่รู้ใครเป็นใครเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันเงินเดือนอีก 5,000 บาทลุยกันแล้วก็วันนี้บัวขาวขอล้างตามาลูกจิ้มเข่าครับ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเพชรเอกเหมือนกัน
มา บัวขาวเนี่ยใส่ลูกโตเดินบี้เดินอัดมา ไม่มีช่องให้เพชรเอกได้เตะอ้าวโตมาทีนึง แต่ต้องระวังหัวใจเหมือนกันนะครับบัวขาว มาเพชรเอก ขวาไม่ได้อ้าว บัวขาวติดตลอด เดินมาซ้ายออกมาไม่เข้าเพราะไม่ใช่อาชีพของเพชรเอก เพชรเอกนี่แข้งขวานะครับคุณลุงอาจครับ
ครับ ก็ต้องดูว่าแม่บัวขาวเจอใช้แผนนี้นี่เพชรเอกลำบากครับ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ ลำบากครับบอกได้ว่าลำบากที่โดนเข่าเข้าไปอีกแล้วเพราะตัวเล็กกว่าครับไปปล้ำแรงปะทะเสียเปรียบอยู่แล้วต้องวงนอกอาวุธที่ถนัดอย่างนี้แต่ว่าเตะแล้วบัวขาวไม่สะเทือนนี่ดิ โดนรัดแล้วจิ้มแม่เป็นรัดเป็นงูเหลือมเลยครับดิ้นไม่หลุด กรรมการวิทูลไพอนันต์ครับบนเวที
มา บัวขาว ร่างกายชน แล้วมีเข่าด้วยนะครับ จะล่อกันคอกั้นคอใน10,000แอนตาซินมอบให้เลยซ้ายของบัวขาวมาลูกศอกนี่แก้ได้หมดนะครับคุณลุงอาจ
มาทำเอาทางด้านเพชรเอกนี่ต้องระวังนะครับ ยกหนึ่งโดนแต่ละครั้งมานี่โอ้ย แต่ว่ามวยอย่างเพชรเอกครับท่านผู้ชมครับประมาทไม่ได้ครับสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้เรียกว่าแบบพลิกฝ่ามือได้ทีเดียวครับก็ต้องดูกันบัวขาวหยุดเมื่อไหร่ก็ลำบากครับ แต่ว่าวันนี้มาที่โดนแล้วเป็นไงเล่าอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเลยยุ่งครับเจอหมัด 1-2 เข้าไปพูดไม่ทันขาดคำครับ โดนแล้วอย่ามีอาการให้เห็นนะ หมัดแล้วเดี๋ยวมีแข้งตามอ้าวบัวขาวตอนนี้ ประคองตัวได้แล้วครับจับจังหวะได้ ล็อกไว้ก่อนกอดไว้ก่อนรักนานๆครับอย่าเพิ่งรีบจาก กรรมการวิทูลก็ดึงออกมาครับ
แม่ เพชรเอกนอกจากแข่งแล้ววันนี้หันมาเล่นหมัด แต่ว่าต้องต่อยตลอดบัวขาวซ้ายติด หันมาสาวนะครับแต่ไม่ใช่อาชีพของเพชรเอก
ก็ต้องอย่างนี้แหละครับก็ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆแข้งใช้ไม่ได้ก็ใช้หมัดแต่ว่าบัวขาวแกมา โอ้โหวันนี้บัวขาวนี่เหลือเกินครับแข็งแรงครับ แม้จะมีอาการนิดหน่อยแต่ว่าลูกอาวุธอื่นนี่พร้อมทีเดียวหมดยกที่4
สาวเหมือนกัน มีรายการมวยนัดหนึ่งที่เวทีมวยหาดใหญ่ในศึกรวมน้ำใจชาวสุราษฎร์ธานีนะครับ 25 พฤษภาคม รายการนี้ก็มีหานศึกศักดิรันรัตน์กับเด่นมุสลิมวันมณีน้อย แล้วก็มีเดชดำรงสอมนวยสิริโชคกับมะเฟืองเล็กศักดิรันรัตน์อีกคู่หนึ่งนี่เป็นคู่มวย 25 รายการมวยในวันที่ 2 มิถุนายน ที่บ้านรมเย็นหมู่ 4 ตำบลทับพันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ 2 นะครับ มวยเริ่มชกเวลา 1 ทุ่มตรงก็มี มงคลเดชอมิ่งขวัญกับมหัศจรรย์ปอกิติการและก็ลูกต้นสอเพลินจิตกับสายันชูธนะนี่เป็นคู่มวยในวันที่ 2 มาชมยกสุดท้ายนะครับยกสุดท้าย แล้วก็วันนี้มวยรอบเย็นที่ลุมพินีนะครับจัดไว้หน้าดู ช่วยชมรมผู้สื่อข่าวกีฬาสายมวย วันนี้เป็นการชิงรุ่นพัทเวศของอ้อมน้อย ผู้ชนะมีเงิน อีก 5,000 บาทแต่ละเดือนแต่ละเดือนจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเวทีมวยแห่งเดียวในประเทศไทย จะเป็นมวยรอบก็ดีนะครับยอดมวยเก่งจุด357ของบริษัทโอสถสภาจำกัด ผู้ชนะแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่มีทองคำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตลอด แล้วก็แชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็มีเงินเดือนเหมือนตามปกติ เดือนละ 5,000 5,000 5,000 เข็มขัดยังอยู่ที่เอว มาดูคู่นี้นะครับฝ่ายแดงคือเพชรเอก น้ำเงินบัวขาว มาดูว่าบัวขาว กันได้หรือเปล่าอ้าวสักโอ้โหสวย มีหมัดหน้าคอยรบกวนไว้อีก วันนี้มวยรอบค่ำที่ลุมพินีนะครับเริ่มชก 2 ทุ่มครึ่ง มีธนาชัยวันนี้สอสุจริต ชกกับแสนชัยจิระเกรียงไกร แล้วก็มีจอมโหดเล็กชกกับศิษย์รักอัศวโยธินที่เป็นมวยรอบค่ำ เริ่มชกเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ฝ่ายแดงเพชรเอกขยับเข้าไปอีก น้ำเงินบัวขาวนี่ ไม่จำเป็นไม่แลกแล้วนะครับ ออกข้างนิดนึง รายการมวยวันเสาร์หน้านะครับ ต้องติดตามมาชมเลยทีเดียวเพราะว่า เสาร์26 คือเสาร์หน้า ผู้ที่แฟนมวยคาใจของมวยรอบ ที่ผ่านมานะครับ มวยรอบอีซูซุดีไอครับ มีเงินรางวัลเป็นล้านคราวที่แล้วก็ปรากฏว่าแสนเชิงเล็กจิระเกรงไกร ชนะโพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่องแต่ว่าเสาร์หน้าคู่นี้จะมาชิงในรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างระหว่างแสนเชิงเล็กกับโพแก้ว แล้วก็คู่รองเป็นมวยรอบยอดมวยเก่งจุด357ระหว่างคมสันมอคำอาจกับสดใสทอพระประแดง แล้วก็มียันแดงศักดิ์หอมสินกับเพชรศิลาดาวศรีบุรี10 หมื่นต่อบางแสนกับอ้อมน้อยศักดิ์ศรีพึ่งนี่เป็นคู่มวยในศึกเจ้ามวยไทยเสาร์หน้านะครับ เริ่มเหมือนเดิม 11:30 น.ช่อง 3 ถ่ายทอดสดของบอสบ็อกซิ่ง 2000 โดยคุณผจญอุลปทรนะครับในสนามมวยคุณมนพหอประเสริฐกิจในทีมงานโดยเชนเมืองชนประกบคู่มวยชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางระดับแชมเปี้ยนมีทุกขนาดนะครับ ซึ่ง เวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็ ต่อต้านยาเสพติดต่างๆนานาตลอดเลยทีเดียวคำขวัญส่งมาแล้วก็มีรางวัลด้วยนะครับ ฉะนั้นนักมวย มาฝึกในเรื่องของกีฬาแล้วห่างไกลยาเสพติดนี่เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆหมดยกสุดท้ายนะครับ น้ำเงินบัวขาว ป.ประมุขก็ต้องคารวะรุ่นพี่คือเพชรเอก ส.สุวรรณภักดี เพราะในฐานะที่ชกมาคำวอร์ดมากกว่าว่างั้นรุ่นพี่ น้ำเงินบัวขาว ป.ประมุขตอนนี้คุณองอาจใจทัศกุลก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วนะครับเตรียมจะประกาศ คะแนน ของคู่ชิงแชมเปี้ยนในรุ่นแฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย เพราะว่าตามกฎเกณฑ์กติกาต่างๆทุกเวทีนะครับ เป็นการนี่แหละครับ เข็มขัดของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ใครได้คาดแล้วก็มีเงินเดือนอีกเดือนละ 5,000 บาทนอกเหนือจากเงินรางวัลที่ได้รับการชกแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วด้วย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ คะแนนของกรรมการอยู่ในมือผมแล้วครับใครจะเป็นแชมเปี้ยนในรุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยพร้อมกับได้เงินประจำตำแหน่งอีกเดือนละ 5,000 บาทนะครับระหว่างทั้งคู่ครับเพชรเอกหรือว่าบัวขาวครับ กรรมการประภัยประเทศกรรมการสนธยาไพรอนันต์กรรมการปิยะเหลงสุดใจมีความเห็นตรงกันนะครับให้ฝ่ายน้ำเงินบัวขาวชนะ 50-47 เป็นเอกฉันท์ครับเป็นอันว่าบัวขาว ป.ประมุขครับได้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็ขอเรียนเชิญคุณมนพหอประเสริฐกิจครับนายสนามให้เกียรติคาดเข็มขัดครับ สำหรับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับและวันนี้กำนันแกครับคุณประมุขโรจนตันก็ขึ้นมาบนเวทีครับ เอาละครับพร้อมด้วยทีมงานครับ นี่ก็คือแชมเปี้ยนคนใหม่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นเฟเธอร์เวทบัวขาว ป.ประมุขครับพร้อมกับเงินเดือนเดือนละ 5,000 บาทตราบเท่าที่เข็มขัดอยู่กับเอวครับนี่คือสวัสดิการของ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย นอกจากนั้นนะครับจะมีการมอบนาฬิกาครับนาฬิกาออสตินครับโดยผู้แทนของบริษัท NK Time จำกัดครับมอบนาฬิกาออสตินให้กับนักมวยที่ชนะก็คือบัวขาวครับ